สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ
เช่นกันครับสวัสดีครับ
รายการหมอเฮ
หมอฮา
มาพบกันอีกแล้ว <laughs> วันนี้เอาเรื่องอะไรดีเนาะที่กำลังฮิตฮอตฮิตฮอตฮิตฮอตให้ชาวบ้านอยากรู้นะฮะ
ผมได้รับเสียง เรียกร้องจากแฟนๆบอกว่าเราเนี่ยเอียงไปทางหมาอย่างเดียว ไม่ค่อยสนใจแมวเลยอาจารย์กร
ใช่บรรดาคอแมวก็มาถามหา
น่าทาสแมวก็เลยแบบเยอะมาก
เมื่อไหร่อาจารย์จัดสักทีจัดสักที
ใช่ใช่ใช่วันนี้ก็เราเรียกว่าเซิร์ฟก่อนเรียกน้ำย่อยก่อน
เต็มดอกเลยไม่ดีกว่าอาจารย์
ออเดิร์ฟก่อนครับ
เอาเรื่องที่ท่านผู้ชมอยากรู้เอาเรื่องที่อาจารย์อยากจะอธิบายให้เข้าใจ
คือเขาถามผมมาบ่อยๆเยอะมากอ่ะเขาถามว่า
ครับ
แมวทำไมต้องกินปลาทู จนกระทั่งอาจารย์กรเชื่อไหมครับตอนเราเด็กๆนะครับ พอมันมีปลาทูไซส์หนึ่งไซส์เล็ก ที่อยู่ในเข่ง
ครับ ครับ
เรียกปลาทูแมว
ครับ
ปลาทูแมวเพราะมันถูกครับเพราะให้เป็น มาผมเด็กๆผมก็กินอย่างนั้นนะครับ นั้นมีปลาทูแมวคือไซส์มันเล็กตอนนั้นปลาทู
<laughs> ปลาทูแมว ครับ
แมวก็กินแต่ปลาทูมาตลอดเลยนะครับ ทีนี้ตรงนี้ฮะอาจารย์กรความเชื่อเนี่ยเขาบอกว่าถ้ามันไม่ส่งผลเสียอะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องไปแก้ แต่จริงมันส่งผลเสียอาจารย์กร
สียังไงครับอาจารย์
ก็กินแมวกินแต่ปลา มันก็มีแต่เค็ม ใช่ไหมฮะมันก็จะมีปัญหาเรื่องโรคไต มีท้องเสียตามมาอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
นั้นแต่แมวเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นสัตว์กินเนื้อโดยแท้จริง True Carnivore
โอ้ครับผม
เสือมันคือเสือ
แมวคือเสือ
มัน คือฝรั่ง
Cat is a
is not a small dog
it's not a small but it is a small tiger.
small tiger นั่นนะฮะ แมวต้องกินเนื้อเท่านั้น
ครับผมนี่เพิ่งรู้นะเนี่ยครับ
บางคนบอกว่า นั้นกินมังได้ไหม
มัน
มังสวิรัติ
มังสวิรัติโอ้โหผักไม่ได้เลยไม่ได้ไม่ได้
กินแต่ผัก
ครับ
ก็ขาดแน่นอนนะครับมันขาดสารที่จำเป็น
แค่กินมันก็ไม่อยากกินแล้วมั้ง
นั่นนะแต่ว่ามันก็จะขาดสารที่จำเป็นของมันที่บางทีเจ้าของกินมังก็อยากให้แมวกินมังบ้าง
<laughs>
ใช่ไหมฮะก็มันไม่มีกินบางทีมันก็ชอบกินเหมือนกันนะฮะแต่ว่าพอกินไปแล้วมันก็จะส่งผลเสียกับ ร่างกายเขาเพราะมันเขาขาดพวกนี้ไปขาดธาตุเหล็กขาดอะไรใช่ไหมครับตรงนี้เนี่ยเป็นที่สำคัญเพราะฉะนั้นอาหารหมาเพราะฉะนั้นแมวก็เลย
อ๋อครับ สปีชีส์เขาไม่ใช่ ครับ
ยืนยันว่าแมวไม่ได้สัตว์กินปลาทู
อาจารย์ขมวดปมมาอย่างนี้เลยเหรออาจารย์บอกว่าแมวเป็นสัตว์ประเภทกินสัตว์
นั่น ไม่ใช่เพราะมัน ก็ตามธรรมชาติมันจับนกกินนะฮะ แต่ก่อน
ไม่เคยเห็นมันจับไม่ทันมันจับไม่ได้
อุ้ย แมวปัจจุบันมันขี้เกียจ แมวที่มันหิวหิวเนี่ยต้องเลี้ยงอย่าให้มันแบบอ้วนจนขี้เกียจ
ครับ
แต่ว่าผมจำได้ตอนที่โรงพยาบาลเราสร้างกำลังก่อสร้างอยู่ มีแมวตัวหนึ่งนะครับโอ้โห นมยานเลยแบบผอม
อืม
แสดงว่าเพิ่งคลอดลูกเลี้ยงลูก
ครับ
วันๆเขาผมก็เห็นเขาไปคาบจิ้งเหลนมาให้ลูกกินอะไรเงี้ยนะคาบสัตว์แปลกๆหนูตัวเล็กๆมา
อืมครับผม
เขากินหนูอาจารย์แมวไม่ใช่กินแต่ปลาทูกินหนู มันกินเนื้อมันล่ามันเสืออยากให้ท่านผู้ชมเข้าใจว่าท่านกำลังเลี้ยงเสือตัวเล็ก
ครับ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  อื
อย่างเงี้ยท่านจะเข้าใจแล้วอาหารจะให้อะไร
ม
เสือท่านไปให้กินผักได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมครับกินแต่ปลาทูเหรอไม่ใช่เสือไม่กินแต่ปลาทูที่ไหนผมเลยวันนี้ก็สิ่งผมโยงมาให้ท่านผู้ชมที่เคารพรู้จักโภชนาการของแมว
เชิญครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเลี้ยงแมวให้แข็งแรงสมบูรณ์สวยงามตอนนี้สวยงามเนี่ยวัดยังไงอาจารย์กรแข็งแรงสมบูรณ์ยังไงสมัยก่อนเรา ก็มีอาหารอยู่สูตรเดียวครับ คือกินสูตรเดียวตั้งแต่เกิดจนตาย
ปลาทู นึกถึงปลาทูอีกแล้ว
ไม่ใช่ อาหารเม็ดอาหารเม็ดอาหารเม็ดตอนนี้ปลาทูเขาไม่กินแล้วอาจารย์กร
อ๋อครับครับครับ ครับ
มันแพง แพงง่ายๆเลยฮะ
สรุปแล้วเนี่ยเขากินแต่คนเลี้ยงก็ไม่มีปัญญาให้กิน
ถูกต้อง ปลาทูมงปลาทูแมวเดี๋ยวนี้หายไปแล้วครับ
สมัยก่อนเพราะคนหาปลาทูแมวให้ปลาทูเล็กเนี่ยให้กินง่าย
ใช่ใช่ใช่
แมวก็เลยกินปลาทูตลอดมันอยากกินอย่างอื่นกันแต่ไม่ให้เพราะว่าปลาทูมันถูก
ใช่ ไม่แต่คาวกินคาวมาทำให้แมวมันกินเก่งมันชอบกิน
สมัยก่อนครับ อ๋อครับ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 
คือมันชอบมากพิเศษนะฮะเขาก็เลยเรียกว่า
ครับ
แล้วปัจจุบันเนี่ยเขา
กลับมาสูตรอาหารมีสูตรเดียวครับ
ก็เริ่มมากินเม็ด
อืม
อาหารเม็ดใช่ไหมครับทีนี้อาหารแมวเนี่ยมันก็มีตั้งแต่อาหารเม็ดใช่ไหมครับอาหารเม็ดซึ่งเราเจอเป็นเม็ดบดนะครับอันที่สองก็เป็นอาหารกระป๋อง
ครับ ครับ
นะครับกระป๋องก็จะเป็นอาหารเปียกอย่างนั้นก็จะมีเนื้อปลาทูน่าด้วยนะอาจารย์กร
อืม ครับ ผมเคยซื้อมาเค็มปึ๊ก กลิ่นเค็มออกเลย
อันนี้มีนิดหนึ่งนะครับอยากจะฝากท่านผู้ชมว่าท่านผู้ชมเชื่อไหมครับ
ครับ
Did you know อาหารแมวส่งออกจากประเทศไทยอันดับหนึ่งของโลก
โอ้โห
ที่กินกันเนี่ยของบ้านเราทั้งนั้นนะครับอาจารย์กรพอพัฒนาการขยับขึ้นมาดีขึ้นเราพบว่าตอนหลังเนี่ย พอกินแมวสูตรเดียวไม่เคยเปลี่ยนเลย เรามารักษาแล้วก็ถามอาจารย์กรกินนะอะไรอาหารเม็ดตึ๊บตับตึ๊บตับอ้าวโห ทีเด็ดเลยอาจารย์กรกินแต่เม็ด มันก็กินน้ำน้อย
อ่าครับผม
พอทานน้ำน้อยบางคนไม่ได้ตั้งน้ำไม่ทานให้เป็นเช้าเย็นตามอาหารซึ่งผิด
อืม
ก็ทำให้แมวตัวนี้มีปัญหาเรื่องนิ่ว
แมวเป็นนิ่ว
นิ่วนะแมวเป็นนิ่วฉี่ไม่ออกนะครับ เยอะมากนะครับแล้วลองตับมาก็ขยับเป็นโรคไต
ครับ
ดังนั้นเขาก็เลยพัฒนามาใหม่นักวิทยาศาสตร์ทางการอาหารสัตว์ก็เลยทำเป็นตามช่วงอายุ นะครับว่าแมวลูกแมว
ครับ
อาหารสูตรลูกแมวแมวโตแมวสูงอายุ แมว นะครับแมวไม่เกินปีหนึ่ง
ครับ
แล้วก็แมว สูตร 1-6 ปี
ครับ
แต่นี้พัฒนาการไปอีกนะอาจารย์กร หลังอายุ6ปี หรือ7ปีบางสูตรบางยี่ห้อใช้7ปี7 ถึง 10 ปีถึงเรื่อยไปเราเรียกว่าซีเนียร์แน่ รุ่นเดียวกับเราเลยฮะอาจารย์กร
เข้าใจเรียกแค่ซีเนียร์
ทีนี้เราก็จะเข้าใจแมวมากขึ้นอาจารย์กรว่าจะกินอาหารยังไงเพราะความต้องการอาหารในแต่ละช่วงที่ผมบอกแล้ว3ช่วงไม่เหมือนกันเด็กๆนี่มันต้องการโปรตีนสูง
งั้นที่เรียกว่าแก อื
เค็มจัดพวกนี้นะครับเค็มจัดเพราะเราจะมีนู่นนี่นั่นโซเดียมเยอะ
ม อืมครับ
ถัดมาก็โปรตีนพอสมควรและพอไปเรื่อยๆก็ค่อยๆลดโปรตีนลดอะไรไปแต่ ซีเนียร์รุ่นพวกเราเนี่ยนะครับก็จะต้องลดเกลือลดเค็ม
ครับ
นะฮะเบาเค็มนะครับอะไรโปรตีนต่ำเพราะว่าพวกนี้มันจะไปที่ไตไตใช่ไหมที่มันจะกลายเป็นพวกยูเรียไนโตรเจน
ครับ
นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ของเสียที่ต้องขับออกไปถ้าไม่ขับออกก็เป็น ไตวายมันก็เป็นโรคไตตามมาอันนี้อาจารย์กรเพราะฉะนั้นเราเข้าใจก่อนทีนี้อาจารย์กรครับ แล้วเราจะคำนวณอายุแมวได้ไง
อืม
คุณหมอแมวเนี่ยจะ
แมวอายุเท่าไหร่อ่ะ อืม
เนี่ยแมวพี่เลี้ยงมา15 ปีแล้วเนี่ยเขาจะอยู่ได้อีกหลายปีไหม
โอ้โห15 ปีเลยครับ
แล้วนะอะไรเงี้ยผมบอกว่า แมวก็ คูณ6แล้วกันนะครับ
ครับ
15 คูณ 6ก็
เทียบเท่ากับคนใช่ไหมฮะ
90 ผมก็ไม่ต้องตอบแล้วนะครับว่า 90 จะอยู่ได้เท่าไหร่
โอ้โห ครับสิ ครับครับ
เข้าใจไหมครับช่วงนี้ก็ถือว่าเขาเกินถ้า10ก็60เห็นไหมอาจารย์กรใกล้ๆไหวพวกเราไหม
ครับ ครับ
สูตรนี้มันพอได้นะครับ
ได้ครับสุด
แต่ แมวเด็กนี่อาจจะใช้ไม่ได้นะครับว่าปีหนึ่งเท่ากับ6 ขวบ ไม่ใช่มันสามารถผสมพันธุ์ได้แล้ว ช่วงเล็กๆมันจะเร็วแต่เฉลี่ยแล้วยาวๆเนี่ยก็จะ1 คูณ 6นะครับ1
ครับ
ปีแมวเท่ากับ6 ปีมนุษย์
อ๋อครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นนี้เป็นสูตรว่าเราจะเข้าใจเขาละเราก็เริ่มจะเปลี่ยนแปลงอาหารโน่นนี่นั่นเราเข้าใจพออย่างนี้มาปั๊บเราเปลี่ยนสูตรไปละอันนี้เราตอนนี้ก็ มีตอนนี้พัฒนาการอีก จากแมวที่สุขภาพดีใช่ไหมครับเกิดป่วย ไป ผ่าตัด ไม่สบายรถชนอะไรเงี้ยต้องผ่าตัดอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องเรียกว่าสูตรพักฟื้นฟื้นฟูก็จะมีสูตรหนึ่ง แมวเป็นโรคไต เอาอีกสูตรหนึ่งไป นะครับ แมวเป็นโรคนิ่วอีกสูตรหนึ่งไปอะไรเงี้ยแมวโรคตับอีกสูตรหนึ่งไป
ที่อาจารย์ฮะอย่างนี้แสดงว่าถ้าเกิดอาจารย์แมวเนี่ยในการเลี้ยงตั้งแต่เล็กจนโตหรือว่าตอนที่ป่วยตอนนี้
อะไร
แสดงว่าเราไม่สามารถที่จะให้อาหารเองได้เลยเหรอหมายถึงว่าต้องซื้ออาหารแบบเป็นเม็ดแบบเป็นสูตรอย่างนี้เหรอฮะ
ก็
หรือเราปรุงพูดง่ายๆชาวบ้านเนี่ยสามารถปรุงสูตรต่างๆนี้ได้ไหม
อาหารตามสั่ง อาหารตามสั่ง ได้ครับแต่ผมบอกว่าท่านต้องเข้าใจในความต้องการใน เช่น อายุ10 ปีแล้วท่านจะโอ้โหซัดเต็มที่เลยปลาแบบเค็มๆใส่น้ำปลาอีกต่างหากอะไรเงี้ย
ตรงนี้คงไม่ได้ใช่ไหมฮะครับอย่างนั้นคงต้องใช้อาหารตามสูตรเขา
ไอ้อย่างนั้นเนี่ยไม่ได้คือจะปรุงเหมือนแมวเด็ก ก็ต้องเข้าใจ ในหลักความต้องการของสัตว์อยู่ผมไม่ได้บอกว่าต้องซื้ออาหารเม็ดนะครับ ผมจริงๆแล้วชอบให้แมวกินอาหารสดเพราะว่า ผมเจอคือที่ผมเจอคือไม่ค่อยเป็นนิ่ว
ครับ
แต่ถ้าเลี้ยงตัวเดียวเลี้ยงน้อยๆแล้วก็ใช้อาหารเม็ดตลอด อะไรเงี้ยนะครับก็จะเจอภาวะโรคนี้บ่อยถ้าไม่เปลี่ยนสูตรอาหารเลย
นี่คือโภชนาการของแมวที่อาจารย์วันนี้นำมาฝาก
ใช่ใช่ใช่นี่ที่เขาให้เข้าใจนะครับอาหารธรรมดาท่านก็อาหารแมวปกติเนี่ยก็แยกตามอายุที่ผมว่า นะครับตั้งแต่0 ถึง 6 เดือน สูตรหนึ่งพอจาก6 เดือนถึงปีหนึ่งสูตรหนึ่ง
ครับ
ปีหนึ่งถึง6 เดือน6 ปีสูตรหนึ่ง6 ปีถึง10 ปีขึ้นไป ก็อีกสูตรหนึ่งเอาแค่นี้ก่อนนี่เรียกว่าเบเบพื้นฐานก่อน basic
โอเคครับ
นะครับซึ่งจะเลี้ยงไม่เหมือนเดิมนะครับสูตรเดียวใช้ได้ one size fit all one formula fit all ไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องเปลี่ยนตรงนี้ก่อนแต่ส่วนเวลาแมวป่วยท่านไม่ต้องถ้าไปหาหมอหมอเดี๋ยวเขาสั่งให้ท่านเอง เขาเรียกอาหารสัตว์ป่วย